สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกันที่นาป้าฝนค่ะ
วันนี้เราพบกันที่นาป้าฝนค่ะ มะลิมนทบค่ะ เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานค่ะ
จิรชยาโพชาคมค่ะนักวิชาการเกษตรค่ะ
ค่ะ นาป้าฝนนะคะ เป็นการทำการเกษตรอินทรีย์ระบบปิดนะคะป้าฝนฉัตรชนกชูแดงนะคะ หมอดินอาสาประจำตำบลแหลมประดู่นะคะอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกันกับป้าฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉัตรชนกชูแดง หมอดินอาสาประจำตำบลแหลมประดู่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา แรงบันดาลใจที่ป้าฝนทำเนื้อที่ตรงเนี้ยให้เป็นการเกษตร เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม แต่ป้าฝนอยากมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยเอาไว้รับประทานคนในครอบครัวค่ะ พื้นที่ตรงเนี้ยที่ป้าฝนรับมาจากพ่อแม่และถือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของของตัวเองเลยตอนเนี้ยนะคะ ก็ 20 ไร่ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ 20 ไร่ป้าฝนก็เลยอยากจะแบ่งพื้นที่ตรงเนี้ยให้เป็นโซนที่เหมาะสม พื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยมันจำเป็นมากที่ต้องมีแหล่งน้ำป้าฝนจึงจัดพื้นที่โซนให้เป็นแหล่งน้ำเป็นที่เพาะปลูกที่เป็นข้าวป้าฝนอยากมีข้าวมีผักมีผลไม้ แล้วมีทุกอย่างในพื้นที่ตรงเนี้ยรวมทั้งหมด โดยที่แบบว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็สามารถมีผลผลิตแล้วก็มีผักผลไม้ที่ทุกอย่างที่สำหรับพร้อมกินปลูกแล้วไว้สำหรับกินได้อย่างเงี้ยค่ะ ในพื้นที่ของตัวเอง ปัญหาของพื้นที่ป้าฝนเนาะในท้องนานะ ถ้าเกิดทำนาแล้วน้ำแห้งไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี เป็นเหมือน เกลือขึ้นในพื้นที่คือตรงนั้นอ่ะเวลาปลูกข้าวน่ะข้าวก็จะตายแล้วก็ไม่ได้ผลผลิต ส่วนในสวนของป้าฝนนะถ้าไม่มีหญ้าคุมหรือว่าไม่มีดินตรงนั้นจะเป็นแบบ แข็งกระด้างแล้วก็เหมือนไม่มีธาตุอาหารให้กับต้นพืช น้ำก็เหมือนกัน น้ำก็จะเป็นน้ำแบบเหมือนมีสนิมเหล็กลอยขึ้นมา ปัญหาแบบนี้คือที่ป้าฝนพบในพื้นที่อยู่ตลอด พอป้าฝนเดินทางเข้าสู่การเป็นหมอดินอาสา ตรงเนี้ย การรับองค์ความรู้จากเจ้าหน้าที่จากพัฒนาที่ดินป้าฝนเอามาใช้ในพื้นที่ใช้นวัตกรรมของพัฒนาที่ดิน เอามาปรับปรุงจำนวนที่ใช้เหมาะสม แล้วก็ มีการวิเคราะห์คือตรวจดิน พอตรวจดินตรวจน้ำเนี่ยป้าฝนจะรู้เลยว่าอ๋อสิ่งที่ป้าฝนล้มเหลวมาตลอด แล้วก็ทำพื้นที่การเกษตรตรงนี้ได้ไม่สมบูรณ์เพราะเกิดจากน้ำกับดิน พอป้าฝนรู้จักนวัตกรรมของพัฒนาที่ดิน และนำนวัตกรรมตรงนี้มาใช้จึงเป็นพอดหนึ่งในการใช้วัสดุในพื้นที่ที่เหลือ แล้วเอามาหมักปุ๋ยนำกลับไปใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสวนหรือเป็นนา น้ำหมักพอด2อันนี้ก็คือประโยชน์สูงสุดเพราะป้าฝนอ่ะไม่เคยเผาตอซังเลย เวลาได้ตอซังขึ้นมาป้าฝนก็ใช้น้ำหมักพอด2เนี่ยใส่ลงไปเพื่อย่อยสลาย มันทำให้ดินอ่ะฟูขึ้น พอดินฟู เวลาเราเพาะปลูกข้าวอ่ะข้าวก็จะได้ผลผลิตดี แล้วก็พอด3ป้าฝนก็ใช้พอด6พอด7ที่ไล่แมลง สิ่งเหล่านี้ป้าฝนจะทำไว้ที่โรงน้ำหมัก จะเป็นการสอนในกลุ่มพี่ป้าฝนจะไม่ทำงานคนเดียว เวลาเราทำงานคนเดียวอ่ะมันเหงาแล้วมันก็มันเหนื่อยแล้วมันก็มัน มันบอกไม่ถูกเนาะแต่ถ้าเราทำกับภาคีหรือว่ากลุ่มหมอดินหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเราจะได้เนื้องานแล้วเราจะได้ผลงานที่ดีแล้วก็มันเป็นความภูมิใจของเราด้วยเนาะว่าเราอ่ะเป็นหมอดินและเราสามารถนำองค์ความรู้ที่พัฒนาที่ดินให้เราใช้นวัตกรรมของพัฒนาที่ดินจนทำให้พื้นที่ของเราที่มีความเสื่อมโทรมหรือว่าทำอะไรไม่ได้ในการทำเกษตรเนี่ยมันดีขึ้นโดยเห็นให้ชัด จากที่ป้าฝนเป็นหมอดินเนาะเป็นตัวแทนของกรมพัฒน์ก็เข้าไป ในพื้นที่ให้เกษตรกรน่ะนำดินน่ะมาตรวจหรือว่า สอนให้เกษตรกรน่ะใช้แอปพลิเคชันหมอดินตรวจดิน อันนี้ก็คือแอปพลิเคชันหมอดินตรวจดินนะคะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบถึงหน้านี้แล้วเราก็จะเลือกดูผลวิเคราะห์ดินค่ะ แล้วก็เลือกดูเนาะว่าเกษตรกรที่ส่งดินให้เราวิเคราะห์เนี่ยพอได้ผลออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีค่าวิเคราะห์แล้วก็คำแนะนำอยู่ในหน้านี้เลยค่ะสะดวกสบายรวดเร็วค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนาะตั้งแต่ป้าฝนยังไม่ได้ปรับปรุงเลยเนาะคือพอจัดสรรพื้นที่ได้ป้าฝนก็ทำนาได้ข้าวประมาณ20 ถึง 25 ถังต่อ1ไร่แต่เม็ดข้าวจะรีบๆแล้วก็เม็ดไม่เต่งพอป้าฝนมาเป็นหมอดินเนาะได้การปรับปรุงบำรุงดินและใช้นวัตกรรมของพัฒนาที่ดินแล้วเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและเมล็ดข้าวก็เปล่งใสสวยงามเพราะป้าฝนทำเกษตรอินทรีย์ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะนาป้าฝน พอเกี่ยวเสร็จป้าก็จะเอาข้าวขึ้นมาตากเสร็จแล้วก็นำมาสีที่ไหนสีที่โรงสีข้างในภายในพื้นที่ มีโรงสีเองสีเสร็จแล้วก็นำมาแพ็คข้าวเราอ่ะเป็นข้าวที่สะอาดปลอดภัยแล้วเราได้ทุกอย่างแล้วขาดแบรนด์ทีนี้เราจะทำยังไงดีเราก็เลยไปจดวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาขายผ่านช่องทางวิสาหกิจชุมชนในชื่อแบรนด์อุ่นรักอุ่นช่องทางการจำหน่ายในโลกโซเชียลของเราที่ LINE Facebook TikTok แล้วเนี่ยป้าฝนก็ยังฝากขายในหน้าร้านพวงคามที่หน้าศูนย์พัฒนาการซ้อน แล้วก็ผ่านศึกที่ชลบุรีเนาะแล้วป้าฝนเนี่ยก็จะออกบูธจำหน่ายหลายๆที่ทีนี้เวลาออกบูธจำหน่ายมันก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มหลายๆคนที่ช่วยกันทำการตลาด มันก็ได้ออกหลายที่แล้วก็เพิ่มพื้นที่ที่จะมาทำร่วมของป้าฝนเนี่ยขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเราจะได้มีข้าวเนี่ย ไว้ให้กับจำหน่ายให้กับลูกค้าเนี่ยพองั้นถ้าข้าวของป้าฝนคนเดียวหรือว่ากลุ่มเล็กๆไม่พอค่ะ ส่วนผลผลิตที่เป็นไม้ผลในพื้นที่ พอเราทำปุ๋ยใส่ทำอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็ป้าก็ปลูกแฝกแทรกไว้ในโคนต้น ผลไม้ของป้าด้วยเนี่ยทำให้พื้นดินตรงนั้นน่ะมันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ดินข้างล่างก็จะเหมือนมันโฟล์อะค่ะมันโป่งมันทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดีผลผลิตในการ ที่มันออกดอกออกผลแล้วเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็ผลใหญ่รสชาติดี เพราะผลยินดีก็ดีใจมากค่ะตรงนี้ที่สิ่งที่ได้มาจากกรมพัฒนาที่ดิน พื้นที่ตรงนี้เนาะมันเป็น ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรซึ่งเป็นเครือข่ายสปก พอผู้ผลสอนเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินหรือว่าเป็นวิทยากรด้านดินแล้วเนี่ย ป้าผลยัง เป็นวิทยากรในด้านการแปรรูปอาหารในด้านการทำงานหัตถกรรมที่นี่จะเป็นฐานเรียนรู้ให้กับพัฒนาที่ดินก็จะมีฐานการ หมักดินบ่มดินปลูกปรุงดินและก็ฐานน้ำหมักไล่ออกมาก็จะมาเป็นการเลี้ยงไส้เดือนโดยเอามูลสัตว์เนี่ย ไปเลี้ยงไส้เดือน AF แล้วก็จะได้ปุ๋ยจากตรงนั้นมาใส่พืชผักที่มันเป็นพืชอายุสั้นเช่นผัก เช่นสมุนไพรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์เนาะและเป็นออร์แกนิกระบบปิดเพราะฉะนั้นแต่ละฐานเนี่ยป้าผลจะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรทั้ง ประชาชนทั้งเด็กนักเรียนทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน หลายๆพื้นที่มาศึกษาดูงานแล้วก็มาเรียนรู้จนถึงการแปรรูปออกมาเป็นงานหัตถกรรม แล้วก็ข้าวปลาอาหารในตำบลแหลมประดู่นี้เลยค่ะรวบรวมทั้งหมดไว้ในศูนย์เรียนรู้นี้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนที่มาศึกษาดูงาน ผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่ ศูนย์เรียนรู้เนาะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการจัดเวิร์กช็อปหรือว่าการอบรมหรือว่ามาศึกษาดูงานไม่ว่าเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยรวมๆแล้วนะตั้งแต่ปี 63นะต้นปี 63 ปี 63 ก็จะประมาณ1,000 กว่าคนในรอบ1ปี 64 ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 ในปีถึงปี 67 นี้ราวๆ 4,000 คนค่ะยังไม่สิ้นปีเลยนะคะตอนนี้ก็ประมาณ 4,000 คนแล้วค่ะ
หมอดินอาสาของเรานี่ก็คือเป็นอาสาสมัครเนาะแล้วป้าฝนยังมีการเป็นอาสาสมัครให้กับหน่วยงานอื่น
ค่ะเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนาะอสม.แล้วก็ยังเป็นอาสาสมัครทางด้านเกษตร ของแล้วก็ของพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ คือดูแลทั่วครอบคลุมในพื้นที่เพราะว่า ถามว่าทำหมอดินทุกคนทำในด้านดินอย่างเดียวแต่เราพอเราทำ เป็นอาสาสมัครหลายๆด้านเราเข้าใจเลยว่าการเป็นหมอดินเนี่ยมันดูภูมิฐานดูภาคภูมิใจเอาคำนี้ดีกว่าเนาะภาคภูมิใจมากเพราะว่าทุกอย่างที่เราปลูกหรือเราปรุงหรือเราให้คำแนะนำทุกคนไปเนี่ยมันมาจากดินป้าผลเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมและการแปรรูปข้าวปลาอาหารตำบลแหลมประดู่ ซึ่งเมื่อตอนจดทะเบียนน่ะเนาะก็มีสมาชิกร่วมกัน10คน รวมมาตอนนี้คือ3ปีเต็มละ เพิ่มมาปีละ10คนเป็น30คน แล้วก็ยังเป็นประธาน PGS เกษตรอินทรีย์ตำบลแหลมประดู่ซึ่ง เครือข่ายของเราที่เราสร้างไว้ก็คือ5คนเนี่ย5คนนี้คือจะเป็นหัวที่จะไปดูแล เครือข่ายที่ขยายผลแล้วก็มาถึงตอนปีนี้นะ คนที่ได้รับ การถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้ที่เราเอาขึ้นมาเป็นหัวหรือเป็นนวัตกรหรือเป็นแกนนำให้กับชุมชนเนี่ยและขยายผลเนี่ยก็36คน ที่ดูแล้วว่าเรียนแล้วเข้มข้นแล้วก็เอาไปปฏิบัติจริงได้และคาดว่าอนาคตน่าจะขยาย กว้างขึ้น เพราะว่าทุกคนต้องการให้สุขภาพดี แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมี แล้วก็อยากจะปรับปรุงดินในพื้นที่ต่างๆ ให้เป็นดินดี แล้วเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์อย่างป้าฝนเนี่ยขยะก็สำคัญค่ะ เราจึงเก็บขยะมารวบรวมแล้วก็คัดแยกขยะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติก ขยะที่จะต้องทิ้ง ขวดน้ำพลาสติกสามารถนำไปขายได้ ไอ้ขยะที่มันเป็นขยะเหลือใช้ที่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้เช่นถุงพลาสติกเราก็จะรวบรวมแยกออกมา ส่วนขยะเปียกที่เป็นเศษอาหารเศษเราก็จะใส่ถัง ซึ่งจะนำกลับไปเป็น ปรุงน้ำหมักอีก สิ่งเหล่านี้คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้พื้นที่ที่ของเป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ของป้าฝนเนี่ยสะอาดแล้วก็ทำให้ สภาพสิ่งแวดล้อมตรงเนี้ยสะอาดค่ะ แล้วก็ไม่มีผลกระทบกับพื้นที่ด้วยค่ะ นาป้าฝน
อาหารต่อ
กำเนิด
เกิด จาก
ดิน